นักเรียนครับหลังจากที่เราได้ศึกษาเกี่ยวกับหนังสืออนันต์สยามมิตรของพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาทบทวนหน่อยสิว่านักเรียนเนี่ยนะครับจำภาพนะครับที่อยู่ในหนังสือและเหตุการณ์ต่างๆที่อยู่ในหนังสือนี้ได้หรือเปล่าโดยทดสอบผ่านเกมปริศนาภาพถ่ายนะครับซึ่งเกมปริศนาภาพถ่ายของเราเล่นอย่างไรนะครับนะเกมปริศนาภาพถ่ายของเราเนี่ยนะครับคุณครูจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มละ5คนนะครับซึ่งเราแบ่งไปแล้วเรียบร้อยได้ทั้งหมดกี่กลุ่ม3กลุ่มไหนกลุ่ม1ยกมือขึ้นกลุ่ม1ยกมือ กลุ่ม1ยกมือขึ้นกลุ่ม2กลุ่ม2ยกมือขึ้นลูกยกมือกลุ่ม3โอเคทุกคนรู้กลุ่มเรียบร้อยแล้วเกมปริศนาเล่นอย่างไรลูกเกมปริศนาภาพถ่ายเล่นอย่างไรคุณครูจะนะ สไลด์แรกจะเป็นรูปภาพแรกให้กับนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะครับได้ถ่ายโดยรูปภาพของเราเนี่ยจะไม่เปิดให้เห็นจะมี6แผ่นป้ายปิดเอาไว้ ไม่ให้เห็นมี6แผ่นป้ายปิดเอาไว้โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยสามารถเลือกเปิด แผ่นป้ายได้ทีละ1แผ่นป้ายนะครับนะใครเปิดแผ่นป้ายที่1สามารถตอบได้ว่าเป็นรูปอะไรมีเหตุการณ์อะไรนักเรียนจะได้5คะแนนเต็มนะครับแต่ถ้านักเรียนเปิด1ป้ายแล้วยังตอบไม่ได้ขอเปิดแผ่นป้ายที่2ถ้าเปิดแผ่นป้ายที่2แล้วตอบได้สามารถได้คะแนนไป4คะแนนถ้าบอกว่า2ป้ายก็ยังไม่ได้ขอเปิดแผ่นป้ายสุดท้ายแผ่นป้ายที่3นะครับเปิดแผ่นป้ายที่3ได้คะแนนเท่าไหร่ลูก ได้3คะแนนเก่งมากเลยนะครับโดยที่ลูกที่1กลุ่ม1จะได้ตอบลูกที่2กลุ่ม2จะได้ตอบลูกที่3กลุ่ม3จะได้ตอบและลูกที่4วนมาที่กลุ่มไหนต่อ ลูกที่4จะวนมาที่กลุ่ม1ต่อลูกที่5กลุ่ม2ลูกที่6กลุ่ม3ลูกที่7วนมากลุ่มไหนต่อลูกที่7กลุ่ม1ลูกที่8กลุ่ม2และลูกที่9กลุ่ม3สุดท้ายลูกที่10เราจะทำอะไรกันเลย จะช่วยกันทั้งห้องช่วยกันตอบเลยโอเคไหมลูกโอเคนะอ่ะทุกคนเรียบร้อยแล้ว พวกเราทุกคนต้องคอยเชียร์กลุ่มหนึ่งก่อนนะทุกคนยังไม่พูดนะ ไม่เป็นไรนั่งที่ลูกเริ่มที่กลุ่มหนึ่งเลยนะครับกลุ่มหนึ่งรูปภาพที่1กลุ่มอื่นเงียบก่อนนะมาดูรูปภาพที่1กลุ่มหนึ่งคุยกันสิ คุยกันสิลูกอยากเปิดอันไหนเปิดอันไหนที่จะเป็นประโยชน์ดี อันไหนลูก ตัวแทนกลุ่มบอกว่าขอเปิดแผ่นป้ายที่2แผ่นป้ายที่2เปิดเฮ้ยรู้ยังรู้ยังรู้ยังลูกรู้แล้วคือรูปอะไร รูปอะไรนะแกะ รูปไม้แกะสลักช้างกับควานถูกต้องไหมถูกต้องอ้าวยกตบมือให้หน่อย กลุ่มหนึ่งเปิดแค่แผ่นป้ายเดียวรู้เลยได้ไปกี่คะแนน ได้ไป5คะแนนเก่งมากต่อไปมาดูกลุ่ม3นะครับตอบไปได้ว่ารูปภาพนี้คือรูปภาพอะไรเดี๋ยวกลุ่ม1นะครับเพื่อนๆของเราจะช่วยตอบให้ว่าสถานที่แห่งนี้คือศิลาจารึกในศาลเจ้าว่านงิ้วนะครับมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างไหนกลุ่ม1อาทิตย์ลองพูดให้เพื่อนฟังสิลูก
แผ่นศิลาจารึกที่อยู่ในศาลเจ้าบ้านงิ้วมีทั้งหมด 82 หลัก วางบนหลังเต่า ซึ่งสร้างขึ้นหลายยุคหลายสมัย มีข้อความสลักไว้คือ คนดีมีความสามารถเป็นลูกหลานของบ้านเมือง ถ้าลงความแรง บ้านเมืองก็รุ่งเรือง ถ้าลงอ่อนบ้านเมืองก็อ่อนแรง
เก่งมากตบมือให้อาทิตย์หน่อยลูกโอเคนั่งลงนะครับต่อไป
รถออนซินเป็นรถของพระที่เดินทางไปไซง่อนใน พ.ศ. 1963 เพื่อเผาตัวตายประท้วงรัฐบาลโงดินเนียมที่ขัดขวางการฉลองวันวิสาขบูชา
โอ้เก่งมากเลยตบมือให้ใจเนี่ยหน่อยสามารถนะครับเข้าไปดูรูปภาพและก็ประวัติความเป็นมาได้ในหนังสืออนันต์สยามมิตรนะครับในที่ไหนลูก อยู่ที่ห้องสมุดโรงเรียนของเรานะครับเข้าไปอ่านให้เกิดประโยชน์ให้มีความรู้และมีประสบการณ์ที่ดีจากหนังสือเล่มนี้นะครับนะสำหรับวันนี้นะครับเราได้ทบทวนความรู้ต่างๆไปได้มากมายแล้วนะครับนักเรียนได้ความรู้กันทบทวนได้ประสบการณ์ที่ดีอย่างดีเยี่ยมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนและเจอกันในคาบถัดไปนะครับหัวหน้าบอกลูก